ฏิบัติที่จะกำจัดกิเลสโดยตรงหรอก 320 ผู้ที่ไม่มีปฏิจจสมุปบาทให้ศึกษาจึงไม่ใช่พุทธ และการหลับตาปฏิบัตินั้นไม่มีปฏิจจสมุปบาทให้ศึกษาเลย ลัทธิที่ไม่มีปฏิจจสมุปบาทจะไม่มีผัสสะเป็นปัจจัยในการปฏิบัติ จึงไม่ใช่ศาสนาพุทธ แม้ชาวพุทธก็เป็นลัทธิเดียรถีย์หรือลัทธินอกรีตพุทธ เพี้ยนพุทธไปแท้ ซึ่งศาสนาอื่นใดทั้งหลายในโลกไม่มีปฏิจจสมุปบาท ไม่ได้ศึกษาปฏิจจสมุปบาท จึงไม่สามารถกำจัดกิเลสจนกระทั่งดับเหตุที่มีสภาวะจริงของจิต เจตสิกอย่างถูกต้องของจริงชนิดที่สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายโดยตรงถูกตัวของรูปนามได้ ศาสนาอื่น หรือแม้แต่ชาวพุทธแท้ๆ ที่ไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงปฏิจจสมุปบาท ก็จะมีอวิชชาเป็นตัวตั้งต้นอยู่ทั้งนั้น จึงไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงสังขาร วิญญาณ นามรูป อายตนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน ภพ ชาติ ก็ไม่สามารถหมดสิ้นโสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะแน่นอน ศาสนาเทวนิยมทั้งหลายที่ไม่มีปฏิจจสมุปบาท หรือแม้ชาวพุทธเองแท้ๆ ที่ปฏิบัติวิตกวิจารไม่เป็น หรือไม่มีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ตามเหตุตามปัจจัยของปฏิจจสมุปบาท ก็จะหลงยึดถือวิญญาณเที่ยงแท้กันอยู่ทั้งนั้น จิตวิญญาณจึงเป็นอัตตาที่ยิ่งหนา ปุถุ หนา อ้วน โต ใหญ่ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นตลอดไปนิรันดร ที่นิรันดร เพราะไม่มีทางลดละจางคลายลงนั่นเอง จึงไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นอัตตาสามตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่ม 9 ข้อ 302 แล้วปฏิบัติลดละอัตตาในจิตวิญญาณลงได้เป็นอันขาด จึงงมงายหลงผิดหลับตาปฏิบัติกันอยู่ ไม่ฟังผู้รู้ ชาวพุทธผู้มิจฉาทิฏฐิทั้งหลายเอ๋ย นั่นมันไม่ใช่พุทธ 321 พุทธเรียนรู้อัตตาสาม กำจัดอัตตาด้วยปัญญา ศาสนาพุทธมีภูมิธรรมรู้ในความเป็นอัตตาแท้ด้วยธาตุรู้ที่ชื่อว่าปัญญาทีเดียว ไม่ใช่แค่เฉโกเท่านั้น ปัญญาเป็นธาตุรู้ที่เป็นอุตริมนุสธรรม ธรรมะซึ่งเหนือความเป็นปุถุชนสามัญขึ้นไปเป็นพิเศษจริงๆ เพราะเป็นอัญญธาตุ ธาตุอื่นที่ไม่ใช่แค่ธาตุสามัญของปุถุชน แต่เป็นธาตุใหม่ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ จึงมีเครื่องมือมาใช้งาน ที่เป็นสมบัติใหม่ เป็นนวัตจิตที่มีในศาสนาพุทธเฉพาะ ผู้อยากได้อยากมีสมบัตินี้ก็ต้องต่อเชื้อเอาจากเชื้อที่เป็นเชื้อแท้ของความเป็นปัญญาจริงจึงจะได้ เพราะไม่ใช่ความรู้หรือความเฉลียวฉลาดแบบเก่าที่เป็นแค่ DNA โลกี หรือแบบปุถุชนคนสามัญทั่วไปจริงๆ ปัญญาจึงเป็นธาตุรู้ที่มีคุณสมบัติใหม่อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีเชื้อของอัญญธาตุแท้ กล่าวคือเป็นธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นมาให้แก่โลกจริงๆ แล้วจึงขยายผลมาเป็นคุณสมบัติธาตุรู้จากสัญญาและสังขาร ซึ่งเกิดมีลักษณะการพัฒนาการของเวทนาธาตุและวิญญาณธาตุกันขึ้น ก้าวหน้ายิ่งขึ้นมาเกิดเป็นเวทนาและวิญญาณของจิตนิยามขั้นโลกุตระ เมื่ออัญญธาตุขยายตัวเป็นอัญญาให้แก่สัญญาธาตุถึงขั้นปัญญาก็กลายเป็นความรู้ที่พิเศษสามารถรู้ความเป็นอัตตาได้จริง และแยกแยะออกไปได้ครบถ้วนในความเป็นอยู่จริง แล้วกำจัดอัตตาที่เป็นอกุศลได้แท้ ต้องมีปัญญาจริงแท้จึงจะสามารถทำอัตตาของตนให้เป็นผู้อยู่เหนือความเป็นอัตตาของตนเองสำเร็จ 322 ปัญญารู้ยิ่งจริง จึงได้ชื่อว่าอุตริมนุสธรรม ซึ่งลำพังความรู้ความเฉลียวฉลาดแค่ขั้นเฉโกนั้น มีคุณสมบัติหรืออัจฉริยะของเฉโกที่ไม่สามารถรู้ลึกล้วงล่วงรู้เข้าไปในความเป็นอัตตาอันเป็นปรมัตถธรรม คือสภาวะที่เป็นจิต เจตสิก รูป นิพพานได้หรอก เพราะปัญญานี้รู้ได้ยิ่ง ซึ่งลึกกว้างหนาเกินกว่ามิติแห่งความรู้สามัญมนุษย์ที่พึงรู้กันอยู่ จึงเป็นการรู้ที่รู้ยิ่งสูงกว่าธาตุรู้ของคนโลกิยะปุถุชนทั่วไปในโลกสามัญปกติ เพราะเป็นโลกุตระธาตุจึงชื่อว่า อุตริมนุสธรรม เช่นสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นอัตตาดังที่สาธยายผ่านมา หรือสามารถรู้ลึกรู้กว้างรู้หนารู้ละเอียดรู้รอบถ้วนไปได้ถึงความเป็นอุตุนิยาม พีชนิยาม จิตนิยาม กรรมนิยาม ธรรมนิยามเป็นต้น และอื่นๆอีกมาก จึงมีประสิทธิภาพในการรู้ได้มากมายเหนือกว่าความรู้สามัญธรรมดาของประดาคนผู้รู้ที่ได้รู้กันมาแล้ว จะยิ่งเยี่ยมเก่งสุดแค่ไหนก็ตาม ในมหาจักรวาลนี้ ธาตุรู้ที่เป็นเช่นดั่งสาธยายมาคร่าวๆนี้แล คือธาตุรู้ที่เรียกกันในภาษาว่า ปัญญา ซึ่งมิใช่ความรู้ปกติ เพราะมีความพิเศษเหนือกว่าธาตุรู้ปกติที่ชื่อว่าเฉกะ หรือเฉโก เฉโกซึ่งจะอัจฉริยะเท่าใดเท่าใด ก็ยังไม่สามารถเหมือนมีได้ปัญญาเลย ธาตุรู้ขั้นปัญญาจึงจะสามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในปรมัตถธรรมที่เรียกว่าอัตตา เพราะสามารถแจกแจงธาตุต่างๆที่เป็นจิต เจตสิก รูป นิพพานได้แน่แท้ 323 ปัญญาคือธาตุรู้ ธาตุฉลาด แต่พิเศษเกินอัจฉริยะ การรู้ความเป็นอัตตาจึงไม่ใช่เรื่องตื้นๆง่ายๆ หันมาศึกษาให้สัมมาทิฏฐิกันเถิด ฝึกฝนไปแล้วจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงโอลาริกะอัตตาที่เกิดในกามาวจรเป็นขั้นต้น แล้วมีสัมมาปฏิบัติกำจัดความเป็นอัตตาขั้นต้นนี้ให้ได้เหลือ รูปาวจรขั้นมโนมยอัตตา คืออัตตาขั้นกลาง ซึ่งเป็นอุทธัมภาคิยสังโยชน์ ก็ศึกษาต่อกำจัดต่อให้ได้หมดไปอีก จนกระทั่งที่สุดเหลืออรูปาวจร อันเป็นอรูปอัตตาขั้นปลาย ก็ศึกษากำจัดให้ได้หมดสิ้นเกลี้ยง ก็บรรลุความเป็นอนัตตา เป็นผู้ไม่มีอัตตาได้สมบูรณ์ ไม่ใช่แค่ได้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายไม่ใช่อัตตา หรือไม่มีความเป็นอัตตา สัพเพธัมมาอนัตตา แล้วก็ยึดเอาแค่นี้ เพียงแค่ที่ตนเข้าใจภาษาดีแล้วเท่านี้ แล้วก็หลงว่าอัตตาในโลกนี้ไม่มี หรือหลงเพี้ยนไปว่าอัตตาใดๆก็ไม่มี ในตนก็ไม่มี จึงไม่ต้องปฏิบัติ ถ้าเข้าใจหรือเห็นเป็นอย่างนี้ก็มิจฉาทิฏฐิแน่ๆ ย่อมเป็นผู้อวิชชาอยู่แท้ คนผู้นี้ก็ไม่มีปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นอัตตา และไม่รู้วิธีปฏิบัติกำจัดอัตตานั้นๆได้สำเร็จ การกำจัดอัตตานั้นมิใช่กำจัดอัตตาอย่างพาซื่อหรือพาเซอร์ กำจัดกันดื้อๆดุยๆ ชนิดที่ไม่มีปัญญาแยกแยะส่วนใดของความเป็นอัตตาที่จะกำจัดให้ถูกตัว อัตตาส่วนใดที่เจ้าตัวของจิตนิยามนั้นจะต้องอาศัยก็ต้องมีอยู่ ส่วนอัตตาใดที่ต้องกำจัดทิ้งก็ทำให้สูญ ด้วยปัญญาที่เป็นธาตุรู้ธาตุฉลาดที่พิเศษเกินอัจฉริยะของโลกิยะ ชนิดที่บรรยายยากมาก 324 นิพพานนั้นคือจบเที่ยงเด็ดขาดหนึ่งเดียวแท้ ผู้ยังไม่สามารถทำอัตตาของตนจนได้จนเป็นในตน คือปัจจัตตังที่มีเองเป็นเองเฉพาะตัว ก็ไม่สามารถจะเดาเอาได้หรอก ไม่อาจจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงตามที่เป็นจริงแน่ เพราะอัตตาของคนผู้นี้ก็ยังมีอยู่เที่ยงแท้ ไม่มีวันสูญอยู่กับพระเจ้านิรันดร ลัทธิเทวนิยมจมอยู่กับเที่ยงแท้นี้ ส่วนอเทวนิยมนั้น จิตวิญญาณวัดกันที่อกุศลเวทนาที่ยังยึดอารมณ์สุข ยังเสพความรู้สึกสุขเที่ยง นิจจังอยู่ในตนยังไม่ดับสูญ เพราะทำความไม่เที่ยงคือ ยังทำอกุศลเวทนาที่คนผู้นี้ยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาของตนอยู่ เขาก็ยังทำอัตตานี้ให้มันไม่เที่ยงหรือสูญไม่ได้ เพราะเขาเปลี่ยนแปลงอกุศลเวทนาที่มีอยู่ในจิตของตนให้น้อยลงน้อยลงด้วยความสามารถของตน กระทั่งสูญไม่ได้ คนผู้ศึกษาที่สัมมาทิฏฐิ และมีสัมมาปฏิบัติเกิดมรรคผลจริง จะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความไม่เที่ยง เพราะเป็นผู้ทำให้อกุศลเวทนาลดละไปจากเดิม ทำให้ไม่เท่าเดิมได้ ซึ่งชื่อว่าไม่เที่ยง และที่สุดดับสูญไป จนกระทั่งไม่มีอกุศลเวทนานั้นเกิดขึ้นอีกในจิตเลย นี่คือผู้บรรลุผลปฏิบัติที่จบ โดยอกุศลเวทนาที่เป็นอัตตาสามไม่มีในจิตเราแล้ว ชนิดที่เที่ยง นิจจัง ทุวัง ยั่งยืน สัสสตัง ตลอดไป อวิปริณามธัมมัง ไม่แปรเปลี่ยนเป็นอื่น ไม่มีอะไรมาหักล้างได้ อสังหิรัง ไม่กลับกำเริบอีกแล้ว อสังกุปปัง นี่คือความเที่ยงของเวทนา อกุศลเวทนาไม่เที่ยง ส่วนเวทนาจริงนั้นเที่ยง นี้แลนิพพานที่จบ เที่ยงเด็ดขาดหนึ่งเดียวแท้ 325 ผู้มีนิพพานมีศูนย์แท้ แต่ยังมีอัตตาอาศัยอยู่ แม้มีนิพพานแล้ว แต่อัตตาที่ต้องอาศัยในขณะมีชีวิตมันก็ต้องมีอยู่ เพราะยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร อัตตานี้แหละที่ไม่เที่ยง ต้องมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมไป เป็นธรรมดาของขันธ์ห้า จึงต้องบริหารความเป็นสังขาร เฉพาะอัตตาสามของเวทนา สุขเวทนา ทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนานั้น เราได้ทำให้สูญทั้งสามอัตตา จนกระทั่งเที่ยงในความไม่มีอัตตาสามนั้น อันได้แก่ ความรู้สึกทุกข์ สุข ไม่ทุกข์ไม่สุข หรืออทุกขมสุข ที่เป็นโลกีแก่ตนสำเร็จสมบูรณ์ เป็นนิพพานจริงแล้ว ก็เหลือแต่อนัตตาเที่ยง อนัตตาคือความไม่มีอัตตา ภาวะนี้เท่านั้นเที่ยง เพียงแต่ยังไม่ทำปรินิพพานเป็นปริโยสารจนหมดสิ้นชีวิตสลายขันธ์ห้าไป ชนิดหมดเกลี้ยงไม่เหลือแค่นั้นเอง ผู้กำจัดอัตตาสามของตนให้หมดสิ้นเกลี้ยงได้กระทั่งเที่ยงสำเร็จได้แท้ดังนี้แล คือผู้บรรลุนิพพานจริง แม้นิพพานขั้นนี้ก็จบเที่ยงเด็ดขาดหนึ่งเดียวแท้ ถ้าผู้ใดทำจิตตนให้มีภาวะนิพพานได้เป็นครั้งคราวก็ยังไม่เที่ยง นิจจังแท้เด็ดขาด ยังไม่แน่นอน นิยตะ แต่นิพพานที่จบนี้เป็นความเที่ยงแน่แท้เด็ดขาด